สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนัทนะครับ วันนี้ในหัวข้อเตือนแรงเตือนแล้วนะ หลังจากที่ผมพยายามหาเว็บไซต์ที่เราสามารถจะขุดหรือให้ผลตอบแทนเราได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับ พอดีวันก่อนมาเจอกับเว็บไซต์นี้ Litecoin Miner สิ่งที่หน้าเว็บไซต์นี้คือให้เราเหมือนเปิดหน้าเว็บเลย ขุดเหมือน CryptoTab เลยนะครับโดยที่เปิดเอาไว้ เขาบอกว่าเขาจะให้ผลตอบแทนเราคือ 0.0075 Litecoin ต่อนาที ในการถอนของเราจะถอนได้วันละ 0.001 Litecoin นะครับ ซึ่งถ้าตอนนี้อ้างอิงจากราคา Litecoin นะครับณปัจจุบัน โดยอ้างอิงจากตัวเว็บ Bitkub นะครับก่อนอื่นต้องขอพูดก่อนว่าเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Bitkub ทุกคนนะครับ ช่วงนี้เจอมรสุมเนาะหน้าเว็บใช้งานไม่ได้ User หรือผู้ใช้งานเองก็บ่นการเรื่องการเทรดเรื่องการแลกเปลี่ยนการตั้งขายการตั้งซื้อต่างๆก็ ช่วงนี้ก็ให้กำลังใจกับทางทีมผู้พัฒนาทีมผู้บริหารทุกคนนะครับ ให้ช่วยแก้ไขไวๆเนาะล่าสุดเห็นกลต.ออกมาหน้าเว็บแล้วว่าให้เวลา Bitkub 5 วันก็สู้ๆครับ ผมยังคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ก็ยังเทรดยังซื้อขายยังฝากบิตคอยน์หรือเหรียญต่างๆไว้ที่ Bitkub พอสมควร ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ครับผม โอเค เรามาต่อเรื่องของเรานะครับ ตัว Litecoin นะปัจจุบันที่หน้าเว็บ 4,533 บาทจุด26 สตางค์นะครับ โดยที่เรามาดูที่หน้า Litecoin ของผม ว้าว 23 Litecoin ถ้าตีเป็นตัวเงิน โอ้ 104,271 บาทโอ้ยน่าลงทุนมาก น่าลงทุนมาก แต่ทีนี้ลองถอนดูซิถอนได้จริงไหม ปรากฏว่ากดถอนปุ๊บ confirm ปุ๊บ withdraw ปุ๊บ คุณเป็น Account ฟรีเวอร์ชัน 1.0 คุณจะไม่สามารถถอนเงินจำนวนนี้ได้คือ 23 Litecoin นะครับผม คุณควรอัปเกรด Litecoin Miner คุณให้เป็นเวอร์ชัน 1.4 ซึ่งเราจะสามารถถอนได้ไม่จำกัดต่อวัน ทีนี้เรามาดูกันว่า การอัปเกรด แพ็กเกจอัปเกรดเป็นยังไงบ้าง โอ้อัปเกรดเป็นเวอร์ชัน 1.4 เลย ลงทุน 20,666 บาทจุด 3 สตางค์ โอ้แต่ผลตอบแทน โอ้100,000 100,000ถามว่าน่าลงทุนไหม อันนี้ถามผมถ้าส่วนตัวนะครับ ต้องให้ว่าส่วนตัวผมไม่ซื้อเงื่อนไขนี้ ผมแค่อยากลองดูว่าเอ้ยเห็นเขาบอกเฮ้ยมีเว็บไซต์มาแนะนำอันนี้ยังขุดได้อยู่นะถอนได้จริง ผมก็ลองอ้าว ปรากฏว่า ถอนตาม profit ต่อวันเลย 0.01 ก็ไม่ได้อยู่ดีไม่เสร็จเดียวกัน ผมขอตีณปัจจุบันสำหรับผมนะครับ ผมคิดว่ามันถอนไม่ได้ แต่ถ้ายังมีเพื่อนเพื่อนคนไหน ถอนได้ก็ดีใจด้วย แต่ผมเองถอนไม่ได้นะครับ โดยที่ถอนขั้นต่ำในตัวของเวอร์ชันฟรีเลย 1.0 ฟรีของเราเนี่ยที่เข้าไปเนี่ย ไม่ได้นะครับ ก็คือต้องแจ้งให้อัปเกรด แต่ถ้าบอกเราจะมาอัปเกรดเวอร์ชัน1 1.1 ก็โอ้เป็นเงิน พันกว่าบาทเนาะตีได้ เราสามารถถอนได้ 0.05 ถามว่าน่าลงทุนไหมก็อันนี้แล้วแต่ วิจารณญาณของเพื่อนๆเนาะว่าจะลงทุนไหมจะกล้าลงทุนไหมแต่ผมเองผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า ผมเอง ตอนนี้ก็กำลังลองขุด ลองใช้ตัวเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ ตัว CryptoTab นะครับ อันนี้ผมก็ขุดได้สักระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่าอันนี้ผมยังถอนไม่ได้ เพราะว่าผมยังขุดมาไม่นานนะครับ ซึ่งการขุดแบบเว็บไซต์นี้ตัว CryptoTab นะครับ อันนี้เราต้องใช้การชวนเพื่อน มาช่วยกันขุด มาทำเหมืองการขุดพร้อมกับเรานะครับ อันนี้เราสามารถจะได้รายได้เพิ่มเติมจากการชวนเพื่อนมานะครับ แต่ถ้าใคร เห็นบางคนนะครับ บางคนก็ยังมีว่า คือเราเองไม่ได้ขุดหรอก แต่เขามีช่องทางมี network มี เป็นยูทูบเบอร์ที่มีผู้ติดตามหลักหมื่นหลักแสน อันนี้เขาก็สามารถสร้างรายได้ ก็พอสมควร โดยที่เขาเองก็ไม่ได้ขุด แต่ถ้าบอกว่าคนอยากลงทุน ถามว่าลงทุนได้ไหมก็ลงทุนได้นะครับ ถ้าคิดว่าเราเปิดใช้งานคอมพิวเตอร์ หรือเราสามารถที่จะเปิดคอมพิวเตอร์ 24 ชั่วโมง โดยที่เราอัปเกรดอยู่ ตัว user ของเราให้เพิ่มพลังการขุด ก็อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่า เพื่อนๆเองจะลงทุนไหม นะครับ แต่ในส่วนผมเองผมคิดว่าผมขุดไปเรื่อยดีกว่า อาศัยว่า สร้างช่อง YouTube มาแนะนำเพื่อน ถ้าใครมีปัญหา หรือถ้าใคร มีข้อสงสัยก็สอบถามเพิ่มเติมได้ อันนี้ผมเพิ่งสร้างช่องขึ้นมาใหม่นะครับ ไม่มีผู้ติดตามก็ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเว็บไซต์ผมโอเค แล้วมีช่องทางพูดคุย สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ก็ ขอเพื่อนๆนะครับ กด ไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ ช่วงนี้ก็ เพิ่งทำช่องครับ ก็มีคนดูไม่เท่าไหร่ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ ติดตามด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผม ก็วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ